สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าวันจะมาอัปเดตสวนเมืองหนาวค่ะ ช่วงฤดูหนาวค่ะ ขณะนี้จะโชว์ให้ดูว่าพริกที่เอาเข้ามา ไว้ในบ้านในช่วงฤดูหนาวจัดๆ ดูสิคะว่าบางต้นก็ตายบางต้นก็รอดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเอาเข้ามาไว้ในบ้านก็ หมายถึงว่าเราก็ให้น้ำมันแต่ว่าจะรอดหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่จริงๆก็อยากให้รอดอะค่ะ ก็จะมีต้นตะไคร้นะคะ ตะไคร้มีตั้งหลายต้นแล้วต้นใหญ่ด้วยค่ะ ตะไคร้ ใบผักแพรว ใบผักแพรวก็มีให้กินได้ตลอดเนาะ โชคดีไป แล้วก็จะมีพริก เขาก็พยายามจะออก เห็นไหมคะ สีแดงๆ เขาก็ยังมีลูกให้เรากินได้ อันนี้ต้นกล้วยนี่รอดนะคะ เอามาไว้ในห้องนั่งเล่นเลยค่ะ พริกก็เป็นพริกพวกเซาท์แอฟริกา แล้วก็เอามาไว้ที่ห้องนั่งเล่น พริกมันยังไม่ตายก็กะว่าจะตัดเอายอดมันออก แล้วก็จะปล่อยให้ใบมันเกิดขึ้นมา ทีนี้เราก็คงจะได้กินพริก เร็วขึ้นกว่าเก่า จำได้ไหมมาม่าวันมีต้นมะกรูดอยู่5ต้นก็ให้เพื่อนไป คนละต้นเนาะคะ แล้วก็มาม่าวันก็เหลืออยู่3ต้น มันยังรอดค่ะ รอดจากความหนาวเย็น ต้นมะกรูดครบ1ปีแล้วค่ะ มันรอด อันนี้ก็คือใบ ชะพูกับใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็ อันนี้คือต้นของสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้นอกบ้านแล้วนะคะ อันนี้คือต้นหอมแดงค่ะ เอาหอมแดงมาปลูกเอาไว้ อันนี้ก็เป็นหัวกะหล่ำปีเล็กนะคะ อันนี้พวกอังกฤษเนี่ยเขาก็ ปลูกเอาไว้ในสวน เพื่อที่เอามาต้มกินกับขาแกะอบ หรือไม่ก็เป็นพวกกินกับพวกเนื้อได้นะคะ ส่วนมาม่าวันชอบเอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริก หรือไม่ก็ เอามาต้มจิ้มกับปลาร้าสับ อร่อยมากค่ะ รสชาติของมันก็คือจะออกขมๆหน่อยๆ ก็เหมือนกะหล่ำปลีทั่วไปเนาะ เหมือนหัวใหญ่นั่นแหละ แต่มันหัวเล็ก ส่วนด้านหลังของผัก cabbage ก็จะเป็นผักเคลนะคะ ผักเคลก็คือผักที่มีสีเขียวสวยสดงดงาม และมีคุณค่าทางอาหารสูงมากค่ะ มีทั้งวิตามินซีและ mineral water เป็นยอดผักที่ว่าเราสมควรจะมีไว้ทั้งกินสดได้กินลวกต้มกับจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ต้องขออภัยนะคะ สวนรกหน่อยหนึ่งเพราะว่าหน้าหนาว ผักพวกนี้ก็ขึ้นมาจากปีที่แล้วที่ปลูกเอาไว้ล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเก่าบรอกโคลีนะคะ ที่ว่ายังสามารถยืนหยัดเป็นต้นอยู่ได้ แล้วนั่นก็ต้นส้ม เขาผ่านมาหน้าหนาวมาได้แล้วเนี่ย ก็อันนี้เป็นต้นอะโวคาโดนะคะ แต่ก็ตายแล้วค่ะ นึกว่าจะรอดก็ไม่ได้เอาอะไรมาปกป้องมัน ผักอันนี้เขาขึ้นมาเองค่ะ มันผักกวางตุ้งอะค่ะ เราก็สามารถที่จะเก็บใบมันไปกินกับส้มตำได้นะคะ ปีนี้ไม่มีสโนว์ค่ะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะตกอยู่ แล้วตอนนี้ต่อไปก็ต้องหว่านกล้าไว้ในบ้านได้แล้ว ค่ะ ขอขอบคุณมากทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจ อัปเดตสวนก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ส่วนเปลือกไข่นี้ก็เอาไว้ทำปุ๋ยค่ะ ส่วนภาพที่เห็นนี่นะคะ เป็นภาพของปีที่แล้วค่ะ ในสวนตอนเริ่มทำสวนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจ ฝากกด love กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ